สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็ทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานจะมาอ่านนิยายให้ฟังค่ะเรื่องเทพกระบี่มรณะนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากห้องนิยายที่อนุญาตให้นำมาอ่านนะคะเอาละค่ะตอนที่ 11 นะคะไปยุนเทียนลูบศีรษะเจี้ยนเฉินด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความรัก นางค่อยๆเดินตรงไปข้างหน้าพี่สามนี่ล้วนเป็นการเล่นต่อสู้กันระหว่างเด็กสองคน ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราควรจะต้องวิตกกังวล มันไม่มีประโยชน์หากจะโกรธ ถึงอย่างไรพวกเขานั้นก็เป็นเพียงแค่เด็ก ในตอนนี้พวกเราที่ควรจะสนใจก็คือการรักษาบาดแผลของเคอเอ๋อด้วยคำพูดของไปยุนเทียน ถึงยังไงก็ตามความโกรธจะยังมีอยู่หยูเฟิงหยานได้แต่พลุ้งพล่านด้วยความโกรธอย่างเงียบๆนางกลัวว่าถ้านางยังคงโวยวายทุกคนเกี่ยวกับการกระทำของเด็กเล็กๆดังกล่าว พี่น้องทั้งสามคนจะมองว่านางเป็นคนไม่ดีไปยุนเทียนก็เดินไปหาเจียงหยางเคอซึ่งเอนหลังอยู่ นางหลับตาและนำมือทั้งสองข้างของนางวางเหนือบาดแผลของเด็กชาย มือของนางยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นสักครู่ ก่อนที่แสงสีขาวเรืองจางๆจะปรากฏขึ้น ดวงตาของเจียนเฉินทอประกายด้วยความสนใจเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพลังพิเศษบางอย่างค่อยๆรวมกันอยู่ในมือของมารดาเขารวมตัวเป็นแสงสีขาวจางๆ นอกจากนี้พลังพิเศษประเภทนี้เป็นอำนาจเดียวกันกับที่เป็นที่ต้องการ การรวบรวมพลังเป็นลูกบอลแสงเช่นนี้ บางทีเขาอาจจะทำมันได้ในไม่ช้า เจียนเฉินเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวของมารดาของเขาและในการกระทำเช่นนั้น เขาก็ตระหนักว่าเขาไม่แน่ใจ ถ้าเขาสามารถที่จะเข้าใจวิธีการที่คล้ายคลึงของมารดาเขาในการถ่ายเทพลังงาน อย่างไรก็ตามเขาก็ค้นพบว่าหากอายุที่เพิ่มขึ้นก็จะมีความสามารถในการผสานความแข็งแกร่งของโลกนี้ได้อย่างซับซ้อน ประกายแสงสีขาวในมือของป๋ายยุนเทียนส่องประกายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามแสงนั่นกลับไม่ระคายเคืองตาหลังจากไม่กี่ลมหายใจ นางสะบัดแขนของนาง และประกายแสงสีขาวด้านซ้ายมือของนาง ก็ลอยลงไปบริเวณท้องของเจียงหยางเคออย่างช้าๆ กลืนกินบาดแผลทีละน้อย ผ้าพันแผลสีขาวที่มีอยู่แล้ว บดบังมุมมองของเจี้ยนเฉิน ว่าสิ่งที่ลูกบอลพลังงานสีขาวนั่นได้ทำลงไปและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากความพยายามอย่างหนักของนางเสร็จสิ้น ป๋ายหยุนเทียนก็ผ่อนลมหายใจอย่างช้าๆ น้องสาม เจียงหยางเคอ สบายดีแล้ว ในตอนนี้ไม่มีบาดแผลปรากฏอีกต่อไป รอยยิ้มที่มีความสุขปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหยูเฟิงหยาน นางกล่าวขอบคุณไปหยุนเทียนสั้นๆ ก่อนที่จะก้าวไปข้างเตียงของเจิงหยางเคออย่างรวดเร็ว นางแสดงความห่วงใยต่อบุตรชายของนางและถามว่า เคอเอ๋อ ตอนนี้เจ้ารู้สึกเป็นอย่างไร แผลของเจ้ายังคงเจ็บอยู่หรือไม่ล่ะ เจียงหยางเคอยกมือขึ้นมาแตะที่บริเวณท้องของเขาและหัวเราะ ก่อนที่จะเริ่มฉีกผ้าพันแผลของเขาออก ท่านแม่ ในตอนนี้ลูกสบายดีเป็นอย่างมาก หลังจากผ้าพันแผลเปิดออก ก็เป็นที่ชัดเจนว่าแผลบนท้องของเจียงหยางเคอนั้นหายไป เหลือแค่เพียงรอยเลือดขนาดย่อมที่ยังคงอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีริ้วรอยบาดแผลหลงเหลืออยู่เลย ทันใดนั้นเจียนเฉินก็เข้าใจ พลังงานลึกลับประเภทนี้เป็นพลังงานที่หาได้น้อยของเซียนธาตุแสง ที่ซึ่งพลังงานของพวกเขามีผลการรักษาที่พิเศษ ซึ่งสามารถรักษาอาการบาดเจ็บใดก็ตาม ได้ไม่ว่าจะร้ายแรงเพียงใด ภายใต้การดูแลของเซียนธาตุแสง ไม่ว่าบาดแผลใดๆ ก็จะได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็ว ในเมื่อแม่ของเขาเป็นเซียนธาตุแสง นางก็สามารถที่จะใช้พลังงานธาตุแสงนี้ ตำนานกล่าวว่าเซียนธาตุแสงบางคนที่แข็งแกร่งมาก ถึงกับสามารถสร้างแขนของใครบางคน หรือแม้แต่กระทั่งชุบชีวิตคนที่ตาย ภายในหัวเจียนเฉิน เขาลอบคิด หากเขาสามารถที่จะเข้าใจและดูดซับพลังงานถึงระดับเซียนธาตุแสง เขาอาจสามารถที่จะเป็นเหมือนมารดาของเขา และใช้พลังงานธาตุแสงในการเยียวยาบาดแผล ขณะที่เขาคิดเช่นนั้น มันช่วยไม่ได้ที่เจียนเฉินจะรู้สึกกระวนกระวายใจ และอยากที่จะทดสอบมันออกมา อย่างไรก็ตามในที่สุด เขาก็ยังต้องทนต่อสิ่งล่อใจ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันของเขา มันไม่เหมาะสมกับการทดลองนี้ ในขณะที่ประตูห้องเปิดกว้าง เจียนเฉินเหลือบมองไปที่คนที่เดินเข้ามาด้วยกัน มันเป็นบิดาของเขาเจียงหยางป้า และพ่อบ้านตระกูลเจียงหยาง เจียงไป เคอเอ๋อเป็นอย่างไร อาการบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ล่ะ เจียงหยางป้าถามด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล ข้าขอบคุณท่านพี่ที่เอาใจใส่ แต่น้องสี่รักษาบาดแผลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เคอเอ๋อสบายดี ใบหน้ายูเฟิงหยานเผยให้เห็นรอยยิ้ม เจียงหยางป้าได้แสดงความใส่ใจบางอย่างสำหรับบุตรชายของเขา ดังนั้นนางจึงรู้สึกมีความสุข เช่นนั้นก็ดีแล้ว เจียงหยางป้าพยักหน้าและมองไปที่เจียนเฉิน เซียงเอ๋อ หลายวันผ่านมานี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะ แม้เมื่อพูดคุยกับเจียนเฉินความใส่ใจนั้นก็ยังคงอยู่ ข้าขอขอบคุณสำหรับความเอาใจใส่ของท่านพ่อ ลูกชายของท่านสบายดี น้ำเสียงเจียนเฉินนั้นยังคงเหมือนเดิม นับตั้งแต่การสิ้นสุดของการทดสอบพลังเซียน นี่เป็นครั้งแรกที่เจียงหยางป้าและเจียนเฉินนั้นได้พูดคุยกัน ได้ยินเจี้ยนเฉินกล่าวสั้นๆเช่นนั้นมันช่วยไม่ได้ที่เจียงหยางป้าจะลอบถอนหายใจกับตัวเองเซียงเอ๋อเจ้าจงตามพ่อมาที่ห้องทำงานเจียงหยางป้ากล่าวจบก็เดินออกไปจากห้องพัก เจียนเฉินติดตามเจียงหยางป้าและเจียงไปไปยังห้องทำงานในทันทีก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้เจียงหยางป้าจ้องมองเจียนเฉินสักพักก่อนที่จะถามเขาว่าเสียงเอ๋อข้าได้ยินมาว่าเมื่อในตอนเช้าเจ้าทำร้ายบ่าวรับใช้ที่ชื่อชิวเอ๋อในโรงครัวนั่นคือความจริงเจี้ยนเฉินได้ตระหนักแล้วว่าพลังที่แท้จริงของเขาได้รับการเปิดเผยแล้วดังนั้นมันจึงไม่อาจปกปิดแววตาของเจียงหยางป้าเต็มไปด้วยความสุขขณะที่เขาหัวเราะและกล่าวเบาๆว่าเสียงเอ๋อเหรอทำไมเจ้าไม่บอกพ่อว่าเจ้าสามารถบ่มเพาะพลังเซียนได้เจียนเฉินพยักหน้าอย่างแผ่วเบาและก่อนจะตอบออกมาอย่างกลางๆใช่เขารู้ดีว่าไม่มีทางที่เขาจะปกปิดข้อเท็จจริงนี้เขาจึงยอมรับในคำตอบนั้นอย่างตรงไปตรงมาแม้ว่าเขาจะคาดเดาแล้วว่าเจียนเฉินสามารถบ่มเพาะพลังเซียนได้แต่การได้ยินมันจากปากของเจียนเฉินเองนั้นมันทำให้เจียงหยางป้าอารมณ์ดียิ่งเจียงไปเป็นไปได้ไหมที่จะทดสอบพลังเซียนของเซียงเอ๋ออีกครั้งเจียงหยางป้าก็มีความสุขในขณะนี้เป็นอย่างมากแต่เขาก็ยังพูดกับเจียงไปอย่างสุภาพไม่ใช่ทุกคนที่ผู้นำตระกูลจะพูดด้วยถ้อยคำเช่นนี้กับพ่อบ้านเพื่อให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้แต่เจียงไปเพียงแค่หัวเราะแล้วก็โบกมือที่มีแหวนมิติของเขามีหินศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเจียนเฉินนายน้อยสี่โปรดวางมือที่ด้านบนของหินเขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นขณะที่เจียนเฉินวางมือของเขาบนหินศักดิ์สิทธิ์เจียงไปกระตุ้นอะไรบางอย่างในนั้นในทันทีที่มันเริ่มต้นเจียนเฉินรู้สึกอีกครั้งว่าพลังปริศนาบางอย่างที่ถูกปล่อยออกมาจากหินศักดิ์สิทธิ์ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านทางแขนของเขามันไหลวนเป็นวงกลมก่อนที่จะกลับไปยังหินศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเพียงสิ่งเดียวที่เห็นจากภายในหินนั่นก็เปล่งเสียงเรืองรองสีแดงจางๆเห็นประกายแสงสีแดงเจียงหยางป้าแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ตื่นเต้นแม้แต่เจียงไปขณะนี้ก็มีรอยยิ้มจางๆและเขามองไปที่เจียนเฉินความพอใจปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา เรียนท่านผู้นำตระกูลจากการเปล่งแสงนั้นแสดงให้เห็นว่านายน้อยสี่ก้าวถึงพลังเซียนระดับ4แล้วเจียงไปกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มบางๆระดับ4ระดับ4เจียงหยางป้าค่อยๆลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ของเขาด้วยความตื่นเต้นเขากำมือแน่นก่อนหน้านี้เขาได้สงสัยมันแต่นั่นมันก็เป็นแค่การคาดเดาแต่ตอนนี้เขารู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงเขามีความรู้สึกแปลกใหม่ในจิตใจของเขา เจียนเฉินได้ก้าวถึงพลังเซียนขั้นที่ 4 ด้วยอายุเพียง 7 ขวบ แม้ว่าบางทีระดับนี้ไม่ได้โดดเด่นมาก เมื่อเทียบกับทั้งทวีปเทียนหยวน แต่ภายในอาณาจักรเกิดซุนนี้ เพียงพอที่จะมีคุณสมบัติเป็นอัจฉริยะชั้นนำ นอกจากนี้พลังเซียนของเจียนเฉินยังล้ำหน้าพี่สามของเขา เจียงหยางเคอซึ่งอายุมากกว่าเขา3 ปีขึ้นมาถึงระดับ 4 เจียงปายเก็บหินศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งในแหวนมิติของเขา เขายิ้มด้วยความพึงพอใจ นายน้อยสี่ท่านไม่ได้ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ เจียงหยางปาสงบใจอย่างรวดเร็ว และเหลือบมองไปที่เจียนเฉินด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ ดวงตาของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ความตื่นเต้น และความรู้สึกขอบคุณ จนกระทั่งที่เจียนเฉินนั้นออกจากห้องทำงาน มันก็เป็นเวลาเกือบเที่ยง ทันใดนั้นหลังจากเจียนเฉินออกไปแล้ว เจียงหยางป้ามองไปที่เจียงปายและเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงสัยเล็กน้อย เขากล่าวว่าเจียงปายในเมื่อเซียงเอ๋อมีพลังเซียน แล้วทำไมตอนที่เขาได้รับการทดสอบ มันไม่พบล่ะ จนกระทั่งมันทำให้ข้าคิดว่าเซียงเอ๋อนั้นไม่สามารถบ่มเพาะพลังเซียน เจียงปายขมวดคิ้วของเขา และหลังจากขบคิดเกี่ยวกับมันอย่างช้าๆก็กล่าวว่าข้าไม่แน่ใจ บางทีอาจจะเป็นการทดสอบพลังเซียนในครั้งนั้น มีบางอย่างผิดพลาด แต่นี่มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เจียงหยางปาพยักหน้า ปัจจุบันเซียงเอ๋ออายุเพียง7 ปี และเขาได้ตัดผ่านพลังเซียนระดับ 4 ถ้าให้ข้าทำนาย ในที่สุดแล้วเซียงเอ๋อจะตัดผ่านระดับพลังเซียนด้วยอายุ 18 และจะสามารถใช้อาวุธเซียน นอกจากนี้เซียงเอ๋อนั้นยังคืออัจฉริยะที่โดดเด่นตั้งแต่เด็ก ข้าต้องการส่งเขาไปเข้าเรียนที่สำนักคากัด เจียงไปเจ้าคิดว่าอย่างไร ได้ยินคำพูดเหล่านี้เจียงไปครุ่นคิดแล้วก็กล่าวว่าสำนักคากัดเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอาณาจักรเกอซุนของเรา อย่างไรก็ตามเกณฑ์ที่จะเข้าสู่สถาบันอยู่ในระดับสูง ความแข็งแรงของบุคคลนั้นจะต้องมีพลังเซียนในระดับ 8 และอายุของเขาหรือนางไม่สามารถเกินกว่า 18 ปี หากท่านผู้นำตระกูลที่ต้องการส่งนายน้อยสี่ไปที่สำนักคากัดในเร็วๆนี้ ข้าเกรงว่ามันเป็นไปไม่ได้ เช่นในช่วงเวลาสั้นๆ แม้ว่านายน้อยสี่จะอยู่ในระดับ 4 แต่การก้าวจากระดับ 4 ไปถึงระดับ 8 นั้น ส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มจะใช้เวลาค่อนข้างนาน และพลังเซียนระดับที่สูงขึ้น มันก็ยอมที่จะยากขึ้นด้วยเช่นกัน ข้าหวังว่าเสียงเอ๋อจะสามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็ว จนถึงระดับ 8 ภายในไม่กี่ปีหลังจากนี้ เจียงหยางป้าพูดอย่างนุ่มนวล จางป่ายยิ้ม อย่าได้กังวลเกินไปท่านผู้นำตระกูล ข้าเชื่อว่านายน้อยสี่จะก้าวไปถึงระดับ 8 ได้อย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ปัญหาเดียวคือเวลาที่เมื่อตอนที่ข้าประเมินพลังของนายน้อยสี่ข้าค้นพบว่าระดับพลังของนายน้อยสี่อยู่ไม่ไกลจากระดับ 5 เลย ได้ยินคำพูดนี้เจียงหยางป้าก็ไม่สามารถที่จะเก็บงำความสุขของเขาได้ ในขณะที่เขาพึมพำข้าหวังว่าในภายหน้าเสียงเอ๋อจะกลายเป็นเสาหลักสำคัญของตระกูล เจียงป๋ายยืนอยู่ด้านข้าง ยิ้มออกมาอย่างไร้คำพูด แต่อย่างไรที่เขามองนั้นมันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายนัก หลังจากออกจากห้องทำงานไป ทันใดนั้นเจียนเฉินก็รีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเขาเอง เขาปิดประตูแน่นหนาและเขาก็เรียกความทรงจำฉากที่น่ากลัวทั้งหมดของการต่อสู้กับเจียงหยางเคอแม้ว่าเจียนเฉินรู้ว่าในระหว่างการต่อสู้ของเขากับต๊กโกคิวไปในโลกของเขาก่อนหน้านี้ทำให้เขาพัฒนาและเข้ามาขอบเขตเทพกระบี่ แต่เขาไม่กล้าที่จะคิดว่าหลังจากที่เกิดใหม่อีกครั้ง เขาจะยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่คิดเกี่ยวกับความสามารถที่โดดเด่น ก็ทำให้เจียนเฉินเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้น แต่เมื่อเจียนเฉินคิดทบทวน เมื่อกิ่งไม้นั้นปลดปล่อยปราณกระบี่ออกมา เขาเริ่มที่จะสงสัย เขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งเดียวกับที่เขาได้จากโลกก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาควบคุมกิ่งไม้ด้วยสิ่งที่คล้ายกับปราณกระบี่ด้วยวิธีใด ในขณะที่เขาคุ้นคิดนี้ เจียนเฉินก็ตัดสินใจที่จะลองมันอีกครั้งหนึ่ง มองไปรอบๆห้องพัก ดวงตาของเขาสังเกตเห็นชั้นไม้ที่วางเสื้อผ้าอยู่บริเวณใกล้เคียง ไม้นั่นยาวเกือบ2 ฟุต เจียนเฉินจะใช้มันเป็นกระบี่ชั่วคราว ถือไม้ที่ยาว2 ฟุต ทำสมาธิลึกลงไปในใจของเจียนเฉินอย่างช้าๆ เขาเริ่มที่จะทำให้ตัวเองเชื่อว่า ไม้ในมือของเขาไม่ได้เป็นไม้แต่มันคือกระบี่ กระบี่เทพเจ้าที่สามารถเอาชนะสิ่งที่เป็นอย่างช้าๆ ในขณะที่เขาล้อมรวมตนเองเข้ากับมัน เขารู้สึกถึงลายไม้ในมือของเขา และเห็นพวกมันอย่างชัดเจน เขาเข้าใจถึงองค์ประกอบภายในทั้งหมดของมัน สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขาพยายามที่จะระงับความรู้สึกของอารมณ์ ภายในใจของเขาเอาไว้ เมื่อเขาควบคุมอารมณ์ได้ สิ่งของในมือของเขาบินไปในอากาศ ทันใดนั้นจิตใจของเจียนเฉินได้เข้าถึงสภาวะนี้แล้ว การเชื่อมต่อระหว่างไม้และจิตวิญญาณของเขา ขณะที่ไม้นั่นก็ค่อยๆลอยออกจากมือของเขา ลอยไปกลางอากาศ ขณะที่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุม เจียนเฉินก็ขยับมันช้าๆ ไปข้างหน้าก่อนที่จะเปล่งรังสีของแสงสีขาวเผยให้เห็นปราณกระบี่ที่เขาคุ้นเคยกับมัน ในเวลานี้เองเจียนเฉินได้ตระหนักถึงจิตวิญญาณของเขาได้ล้อมรวมอย่างสมบูรณ์กับไม้นั้น ไปจนถึงจุดที่มันมีความรู้สึกราวกับว่ามันเป็นแขนของเขาเอง เขาควบคุมมันอย่างง่ายดายด้วยตัวของเขาเอง ในขณะเดียวกันเขาก็ตระหนักว่าปราณกระบี่ในไม้นั้นสามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยจิตใจของเขา ด้วยความตระหนักว่าเจียนเฉินได้เห็นรังสีสว่างของแสงที่มาจากไม้และบินโฉบไปทั่วร่างกายของเขา ด้วยความเร็วที่รวดเร็ว แม้กระทั่งเจียนเฉินไม่สามารถมองเห็นอย่างชัดเจน หัวใจของเจียนเฉินเต้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ใบหน้าของเขาก็เผยให้เห็นความสุขที่เต็มเปี่ยม เขาไม่ได้คิดว่าเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของเขา ในโลกก่อนหน้านี้ เขาจะสามารถที่จะเข้าใจจิตวิญญาณของกระบี่ จากวันนั้นในความสามารถที่โดดเด่นของกระบี่วิญญาณ ไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีที่แข็งแกร่ง เจียนเฉิน แต่มันยังเป็นทักษะที่สามารถช่วยชีวิตของเขา วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเจียนเฉินอายุ 15 ปีแล้ว โอ้โห พรวดเดียวเลยนะคะ <laughs> พรวดเดียวมา 8 ปีเลยค่ะวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเจียนเฉินอายุ 15 ปีแล้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เจียนเฉินไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก และใช้เวลาทุกวันในห้องของเขา ในการฝึกฝนบัญญัติกระบี่นภา ความแข็งแกร่งของเขาได้รับการเปิดเผย และเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะในการบ่มเพาะพลัง ดังนั้นจุดยืนของเขาในตระกูลเจียงหยางมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวในบ้านที่กล้ามองเขาอย่างดูถูก นอกจากนี้เจียงหยางป้ายังดูแลเจียนเฉินเป็นอย่างดียิ่ง เอาใจใส่ในทุกทางที่เป็นไปได้ ทั้งหมดนี้คนที่มีความสุขที่สุดคนหนึ่งก็คือป๋ายหยุนเทียน แต่เดิมที่ลูกชายของนางก็ถือว่าเป็นคนพิการ ไม่สามารถที่จะบ่มเพาะพลัง แต่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นอัจฉริยะในด้านการบ่มเพาะพลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ที่เขาก้าวถึงระดับ 4 ของพลังเซียน ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าป๋ายยุนเทียนมีความสุขแค่ไหนเกี่ยวกับลูกชายที่น่าอัศจรรย์ของนาง อย่างไรก็ตาม เจียนเฉินเนี่ยพบว่านับตั้งแต่ที่เขาได้เผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ป้าใหญ่ของเขาหลิงหลง และป้าสามยู่เฟิงยาน ดูเหมือนมักจะมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร สถานการณ์เช่นนี้จากความทรงจำของชีวิตเขาก่อนหน้านั้น มันทำให้เขาตระหนักถึงมันได้ไม่ยาก ภายในเวลาไม่กี่ปีผ่านมา เจียนเฉินได้มาถึงระดับ 8 ของพลังเซียน นอกจากนี้เป็นเพราะเจียนเฉินได้จงใจชะลอความก้าวหน้าของเขาลง นั่นเป็นเพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เจียนเฉินได้ใช้เกือบครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งหมดในการทำความคุ้นเคยกับบัญญัติกระบี่นภาในชีวิตที่แล้วของเขา มิฉะนั้นเขาคงก้าวผ่านระดับ 8 ไปนานแล้ว เนื่องจากเจียนเฉินก็ไม่ได้ห่างไกลจากการเข้าถึงระดับ 9 เลย ทันใดนั้นภายในตระกูลเจียงหยาง พลังเจียนเฉินได้ก้าวผ่านทั้งพี่สองของเขาเจียงหยางหมิงเย่แล้วก็พี่สามของเขาเจียงหยางเคอแม้ว่าเจียงหยางหมิงเย่จะอายุมากกว่าเจียนเฉินหลายปี พลังเซียนของนางนั้นหยุดลงที่ระดับ 7 สำหรับเจียงหยางเคอเขาไม่เคยมีความสามารถใดๆในการบ่มเพาะพลัง และปัจจุบันอายุ 17 ปี และเขาได้ประสบความสำเร็จเพียงระดับ 5 ของพลังเซียนด้วยความยากลำบาก ในตอนเช้าซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของคนรวมตัวกันที่ด้านนอกของโถงใหญ่ ในบรรดากลุ่มครอบครัวของเจี้ยนเฉิน ป้าทั้งสามของเขาและแม้กระทั่งพี่สามของเขาเจียงหยางเคอ และพี่สองของเขาเจียงหยางหมิงเย่อก็อยู่ห่างไปไม่ไกลจากเขาพ่อบ้านตระกูลเจียงหยางยืนอยู่ตรงนั้น มีนกตัวหนึ่ง มันเป็นสัตว์อสูร มันตัวใหญ่ราว3 เมตรและยืนสงบอยู่บนพื้นดิน ไม่ห่างไปจากฝูงชน วันนี้เป็นวันที่เจียนเฉินจะออกเดินทางไปยังสำนักคากัด เพื่อเรียนรู้มาตรฐานขั้นต่ำที่จะเข้าสู่สำนักคากัดได้ จะต้องบรรลุพลังเซียนในระดับที่ 8 นอกจากนี้อายุของบุคคลนั้นจะต้องไม่เกิน 18 ปี ปัจจุบันเจียนเฉินเข้าถึงมาตรฐานนี้แล้ว นอกจากวันนี้มีวันนี้เท่านั้นที่จะสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าไปในสำนักคากัดนี้ได้ ที่ซึ่งเกิดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้น ใบหน้าของป๋ายยุนเทียนปกคลุมไปด้วยน้ำตา ขณะที่นางมองไปที่เจียนเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก นางกล่าวว่าเสียงเอ๋อเจ้าต้องขยันหมั่นเพียรในการศึกษาที่สำนักแห่งนี้ พยายามอยู่ให้ห่างจากปัญหา เข้าใจหรือไม่ล่ะ ป๋ายยุนเทียนนางกล่าว ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวลลึกๆ เจี้ยนเฉินพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและกล่าวว่า อย่าได้กังวลไปเลยท่านแม่ ข้ารู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ข้านั้นควรทำ เจียงหยางป้าเดินเข้าไปหาเจี้ยนเฉินและกล่าวว่า เสียงเอ๋อ นี่คือเข็มขัดมิติที่พ่อเตรียมไว้ให้เจ้าโดยเฉพาะ แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ล้ำค่าและมีพื้นที่ภายในไม่กว้างขวางมากนัก แต่มันก็ยังคงสามารถเก็บของสิ่งเล็กๆน้อยๆ ถ้าเจ้าก้าวไปถึงระดับ 10 ภายในอายุ 18 ปี และหลอมรวมอาวุธเซียนได้แล้ว พ่อจะให้รางวัลเจ้าด้วยแหวนมิติและแกนอสูร ขณะที่เอ่ยเข็มขัดที่สวยงามเป็นอย่างมากก็ปรากฏอยู่ในมือของเขา เมื่อเห็นขนาดของเข็มขัด มันก็เห็นได้ชัดว่ามันได้รับการออกแบบมาให้เจี้ยนเฉินโดยเฉพาะ โดยเจียงหยางป้าเอาใจใส่กับเจี้ยนเฉินหลิงหลงและยู่เฟิงหยานที่กำลังยืนอยู่ไกลๆอดไม่ได้ที่จะอิจฉาได้แต่แสดงให้เห็นร่องรอยของความอิจฉาอยู่ลึกๆและความไม่พอใจอย่างไรก็ตามอาศัยการมองด้วยตาของทุกคนที่มารวมตัวกันนอกจากเจี้ยนเฉินแล้วก็ไม่มีใครสังเกตเห็นพวกมันเจี้ยนเฉินรับเข็มขัดและกล่าวด้วยความมั่นใจในตนเองอย่างกล้าแข็งท่านพ่อข้ามั่นใจว่าจะกลายเป็นเซียนในไม่ช้านี้เจียงหยางป้ายิ้มและเขาก็มองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจนายน้อยสี่มันกำลังจะสายพวกเรานั้นควรออกเดินทางในตอนนี้ในขณะนั้นพ่อบ้านเจียงปายที่ยืนอยู่ด้านข้างพูดขึ้นเจี้ยนเฉินชำเลืองมองไปที่มารดาของเขาเป็นครั้งสุดท้ายและเดินไปที่เจียงปายโดยปราศจากการหันหลังกลับและกล่าวว่าเจียงปายออกเดินทางได้เจียงปายยื่นมือมายกตัวเจี้ยนเฉินขึ้นไปบนด้านหลังของสัตว์อสูรหลังจากนั้นเขากระโดดขึ้นไปด้านบนด้วยกันเขานั่งถัดจากเจี้ยนเฉินไปเขายิ้มบางๆให้กับเจี้ยนเฉินและกล่าวว่านายน้อยสี่โปรดนั่งให้มั่นคงหลังจากนั้นเจียงปายเพียงตบเบาๆไปที่สัตว์อสูรในทันทีสัตว์อสูรได้รับคำสั่งมันกางปีกที่ยาว10 เมตรของมันออกเพื่อที่จะบินขึ้นโดยโผขึ้นตรงไปในอากาศและเริ่มที่จะบินออกไปได้อย่างรวดเร็วในระยะทางอันไกลโพ้นจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 11 ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในตอนที่ 12 ของเทพกระบี่มรณะนะคะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องนะคะจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันทุกท่านสวัสดีค่ะ